Incandescent Trading ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยง เปิดตัว Inné แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงพรีเมียม ภายใต้คอนเซ็ปต์ Superfood คิดค้นและพัฒนาสูตรอย่างพิถีพิถันใส่ใจสุขภาพของน้องหมาและน้องแมวอันเป็นที่รักผสานไวต้าพลัสนวัตกรรมลิขสิทธิ์เฉพาะของ Inné ที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และ 6 รวมถึงมีพรีไบโอติกและโปรไบโอติกพร้อมสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ช่วยส่งเสริมระบบย่อยอาหารและระบบภูมิคุ้มกัน เป็นการบำรุงจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง มอบโภชนาการที่ดีที่สุดเพื่อน้องหมาและน้องแมว รับเทรนด์ตลาด Pet Humanization ที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบัน
ซึ่ง Inné เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งความหมายคือภายในหรือ within นะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าทุกอย่างนะครับ สมมติว่าน้องหมาที่เรารักหรือน้องแมวที่เรารักเนี่ยอยากให้เขามีชีวิตที่ดีครับหลักๆก็คือจะมี 5 ข้อเลยครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของคุณภาพของเนื้อสัตว์ของวัตถุดิบที่เราใช้ที่เป็น premium grade ที่เป็นชิ้นเนื้อจริงๆนะครับ อันที่ 2 คือ Vita Plus ซึ่งเป็นนวัตกรรมของเราที่เป็นวิตามินกับ mineral นะครับอยู่ในเม็ดเดียวนะครับ อันที่ 3 ก็คือว่ามันจะในสูตรของ raw and fresh มันจะมี freeze dry นะครับ freeze dry จะมีเป็นชิ้นเนื้อจริงนะครับ แล้วก็เป็นผักผลไม้นะครับ ซึ่งมันเป็นแยกคนละชิ้นกันนะครับ อันที่ 4 นะครับ ก็คือเป็น grain free นะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ณตอนนี้ที่มันจะต้องเป็น grain free นะครับ มันจะช่วยเรื่องของ จริง ๆ น้องหมาน้องแมวครับ มันกระเพาะของเขาอะครับ ไม่เหมาะที่จะ ย่อยเรื่องของ ข้าวแป้งข้าวสารต่างๆนะครับ ซึ่งมันต้องเป็น low carb นะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็น grain free อย่างเช่นถั่วลันเตานะครับ sweet potato นะครับเป็นต้นนะครับ อันที่ 5 ก็คือสุดท้ายสรุปก็คือมันคือ balance nutrition จบอยู่ใน1แพ็คซึ่งเป็น superfood ครับ จุดต่างที่เรามีนะครับก็คือตัว Vita Plus อย่างที่แจ้งว่าตัว Vita Plus อะครับเป็นนวัตกรรมของเราเองนะครับ ซึ่งมันจดลิขสิทธิ์เป็น patent ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นตัวจุด ที่เป็น key factor นะครับเพราะว่ามันจะมีโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะครับ มีแครนเบอรี่ มีสูตรต่างๆโยเกิร์ตโปรไบโอติกพรีไบโอติกอยู่ในนั้นหมดเลย freeze dry ของเราเนี่ยที่แตกต่างคือเราจะมีการ เป็น low bake temperature นะครับ ใช้อุณหภูมิที่ต่ำค่อยๆดูดไปนะครับ จะได้ โภชนาการต่างๆ ที่อยู่ในตัวสารอาหารนะครับ อย่างครบถ้วนครับ
สิ่งหนึ่งที่การันตีได้ก็คือว่าน้องหมาน้องแมวจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น การมีสุขภาพดีขึ้นก็จะป่วยน้อยลง และก็จะทำให้เขามีอายุยืนยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าสิ่งแรกคือทานอาหารเราอาหารเราไม่ใช่ยา แต่อาหารเราจะช่วยลด ความเสี่ยงในการเป็นโรคดังนั้นคุณก็จะทานยาน้อย
นิดนึงก็คือว่ามันดูออกจากภายนอกได้อะครับว่าผิวเขาดีขึ้นขนมีการเติบกลับมาขึ้น ขนจะนุ่มกว่า แล้วก็มีความเงาต่างๆ แล้วก็ tear stain ที่ยังแจ้งอะครับว่ามันก็จะลดลงว่า tear stain มันลดจริงนะครับขนมันนุ่มขึ้น เงาขึ้น แล้วก็หนังผิวหนังของเขาก็ มีอาการที่ดีขึ้นต่างๆ
แล้วก็ยังเสริมได้อีกนิดหนึ่งก็คือว่า ทุกอย่างที่มันส่งสื่อออกมาทางผิวหนังทางทุกอย่างครับ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่มันสื่อออกมาว่าน้องหมาน้องแมวมีสุขภาพดีจากข้างในคือการขับถ่าย อุจจาระของหมาแมวที่ทานอาหารเราไปเรื่อยๆครับ มันจะมีความดำมันเงาตอนอุจจาระมาใหม่ๆ มันจะไม่เละแต่เมื่อทิ้งให้แห้งสักพักหนึ่งครับเวลาเราเก็บครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ที่ตักหรือทิชชู่เลย เราสามารถใช้มือหยิบออกมาได้เลย และจะไม่ติดเปื้อนอยู่ แสดงว่าน้องหมาน้องแมวเราอะครับมีการย่อยที่ดีมีสุขภาพที่ดีจากข้างในถึงขับถ่ายออกมาได้มีคุณภาพครับ ด้วยความที่เราอะครับใช้เนื้อสัตว์และผักผลไม้ที่เป็นเนื้อสด เนื้อจริง และมีคุณภาพ ดังนั้นพอมันผ่าน process ความร้อนต่างๆครับหรือว่าเป็น process freeze dry เอง ทำให้มนุษย์อะสามารถทานได้ด้วยความที่เป็น human grade ครับ ผมทานให้ดูครับ จริง ๆ มันสามารถทานได้จริงๆ กินได้เหมือนอาหารคนทั่วไปเลยครับ นี่คืออาหารเม็ดนะครับ
อร่อย
ว่างๆผมมานั่งทานครับ